FoodStory POS ค่ะกับ Queue Display ค่ะสามารถทำงานเชื่อมต่อกันได้อย่างทันที สมมติเวลาที่มีออเดอร์เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็จะขึ้นที่หน้าจอ Queue Display แล้วก็น้องๆทีมงานค่ะก็สามารถดูออเดอร์จากตัว Shaker ได้ feedback จากทางลูกค้าค่ะลูกค้ารู้สึกอุ่นใจแล้วก็สบายใจมากขึ้นที่เขาเห็นว่าเออออเดอร์ของตัวเองเนี้ยพนักงานรับรู้แล้วนะว่ามีออเดอร์ของตัวเองเด้งขึ้นมา แล้วก็ป้องกันเรื่องของการที่ออเดอร์หลุดด้วย ถ้าอย่างในฝั่งของฟ้าเองค่ะ ก็น้องๆค่ะรู้สึกว่าการมีฟีเจอร์เนี้ยค่ะทำให้เขาทำงานได้อย่างง่ายขึ้น สะดวกขึ้นออเดอร์เสร็จปุ๊บเนี้ยค่ะก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่ลูกค้าอยู่แล้ว แล้วก็ป้องกันการหยิบสลับออเดอร์ด้วย แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือช่วยลด waste cost ของหน้าร้านเองด้วยค่ะ เพราะว่าลูกค้าหยิบออเดอร์ของตัวเองไปได้อย่างถูกต้อง Queue Display ระบบจัดการคิวและออเดอร์ run คิวเร็ว จัดการง่ายได้ใจลูกค้าค่ะ